สวัสดีค่ะ BBFC ที่น่ารักทุกคนนะคะ ทั้งใน Twitter Instagram Facebook แล้วก็พี่ๆในพันทิปทุกคนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีเปล่า พี่แป๊บอยากเข้ากล้องด้วย <laughs> ก็วันนี้ไปถ่ายนิตยสารขวัญเรือนมานะคะ ก็สนุกมากๆเลยบรรยากาศในบ้านชอบมากๆเลยค่ะ หลังบ้านมีปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากปลาคาร์ฟแล้วก็ปลาดุกตัวใหญ่แบบใหญ่แบบมากอะใหญ่กว่าหมอนอันนี้อีก น่ากลัวมาก แต่แบบมันมีเรือให้พายด้วยอะ เหมือนสมัยก่อนเลยชอบอยากมีบ้านแบบนั้นบ้างจัง แล้วก็ วันนี้เป็นวันเกิดพี่สแปมค่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันที่16เป็นวันเกิดพี่สแปมค่ะ วันนี้เลยไปเลี้ยงกันมา เพราะว่าเพิ่งว่าง ก็เลย แล้วก็คุณแม่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาด้วยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ไปเลี้ยงวันนี้ ก็อายุ25แล้วค่ะพี่สแปมบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง อันนี้หมอนนะคะ นี่เป็นของขวัญพี่สแปมค่ะ มงกุฎสีเหลืองนะคะ ก็ยังไงก็อยากจะอวยพรคนที่เกิดเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญ สมปรารถนาทุกประการประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งเลยนะคะ ก็มีแต่คนรัก มีแต่คนหลงเลย แล้วก็ ฝากซิงเกิลของบัมบี้ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้โหลดนะคะ ดอกจัน 1235009 อย่าลืมโหลดกันเยอะๆนะคะบัมบี้โหลดมาแล้วนะ แล้วก็บังคับคนรอบข้างโหลดหมดเลยด้วย <laughs> ไว้เจอกันนะคะ คืนนี้ฝันดีค่ะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย อยากเข้ากล้องมากเลยอะ <laughs>